สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำนะคะแท็บอ้างอิงนะคะหรือแท็บ Reference นะคะแท็บ Reference นะคะจะเป็นการรวบรวมกลุ่มคำสั่งนะคะที่ใช้ในการสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารบัญนะคะการใส่ข้อมูลอ้างอิงนะคะการใส่คำอธิบายภาพนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของบรรณานุกรมนะคะก็สามารถที่จะมาใช้งานนะคะแท็บอ้างอิงนะคะหรือว่าแท็บ Reference นี้นะคะในการทำงานได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจ้าแท็บอ้างอิงนี้นะคะใช้งานอะไรได้บ้างนะคะในตัวโปรแกรม Microsoft Word นะคะ อาจารย์เปิดไฟล์งานเดิมนะคะขึ้นมา จากนั้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ หยุดเรื่องของการใส่ลำดับเลขนะคะอ่าแล้วก็จะจัดนะคะหน้าที่สามตรงนี้นะคะให้เป็นแบบแนวตั้งนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ ตั้งเอาไว้คำว่านะคะพิมพ์คำว่าสารบัญเข้าไปนะคะ จากนั้นกด enter นะคะ เมนู reference นะคะแท็บคำสั่งนะคะต่างๆที่อยู่ในตัวเมนู reference นะคะอ่ะอันแรกเลยค่ะ table of content นะคะ table of content นะคะ จะเป็นนะคะ เรื่องของการทำสารบัญอัตโนมัตินะคะ ก็เราเนี่ยมีวิธีการสร้างสารบัญนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะชอบพิมพ์นะคะหรือสร้างเป็นตารางอะไรขึ้นมานะคะแต่ว่าตัว Microsoft Word เนี่ยเขาจะมีตัว Table of Content หรือว่าสารบัญอัตโนมัติเอาไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถนะคะมาเลือกนะคะ รูปแบบนะคะของสารบัญนะคะได้จากตรงนี้ ทำยังไงนะคะสารบัญนะคะทำยังไง วิธีการแรกนะคะโดยทั่วไปนะคะก็คือนะคะให้ตั้งหัวข้อขึ้นมาก่อนนะคะเช่นนะคะหนึ่ง คำนำ สอง สารบัญ สาม กิตติกรรมประกาศ แบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็คลุมนะคะ คลุมบรรทัดที่เขียนว่าคำนำก่อนนะ จากนั้นนะคะไปที่แท็บ Home นะคะ เลือกสไตล์นะคะ จากนั้นเนี่ยเลือกนะคะ เลือกเป็น heading หนึ่ง อ่ะ อย่างนี้นะ อันที่สองค่ะ เลือกเป็น heading หนึ่งเหมือนกัน อ่ะ กิตติกรรมประกาศก็เลือกเป็น heading หนึ่งนะคะ แบบนี้ จากนั้นค่ะ นี่มาที่นี่นะคะ จากนั้นเลือก Update Table of Content นะคะ มันก็จะปรากฏนะคะ ตามรูปแบบที่เราจัด heading นะคะ จัดหัวเรื่องเอาไว้นะคะ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาตัวคอลัมน์ออกก่อนนะคะ อืม นี่นะคะ อันนี้คือสารบัญนะคะ ก็คือเกิดจากการจัดนะคะ heading นะคะ ให้กับข้อความนะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ ใน table of content นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบสารบัญนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอันแรก กลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสารบัญนะคะ table of content นะคะ ถัดมาค่ะ เป็น footnote นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อืม ยกตัวอย่างนะคะ เช่น โรคไวรัส โคโรนานะคะ สองพันสิบเก้า อ่ะ โรคไวรัสโคโรนานะคะ สองพันสิบเก้า นะคะ เราอยากจะใส่นะคะ เป็น footnote นะคะ อ่ะ ก็คือเป็นการขยายความนะคะ ของคำว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ อธิบายความหมายเอาไว้นะคะ ใต้นะคะ ใต้เอกสาร อ่ะ เดี๋ยวดูนะ insert footnote ค่ะ นี่นะคะ เลขหนึ่งตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี่นะคะ หนึ่งนะคะ ที่ยกกำลังหนึ่งข้างบนนะคะ มันก็จะมาตรงนี้นะคะ ก็ให้อธิบายนะคะ คำว่า โคโรนานะคะ โรคไวรัสนะคะ อ่ะนี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น insert footnote นะคะ อ่า insert footnote นะคะ ก็เป็นการใส่นะคะเขาเรียกว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าแทรกเชิงอรรถนะคะ แทรกเชิงอรรถ นี่นะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะก็อาจจะอยู่นะคะในเล่มนะคะรายงานนะคะหรือว่าเอกสารนะคะหนังสืออะไรพวกนี้นะคะที่มีการขยายความนะคะขยายนะคะ ความหมายนะคะหรือใน นิยายวรรณกรรมนะคะที่อาจารย์เคยอ่านเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะคะเช่นนะคะเล่มแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนะคะคำไหนที่เป็นคำใหม่นะคะหรือว่าเป็นคำศัพท์ที่ไม่คุ้นเนี่ยนะคะเขาก็จะมาขยายความเอาไว้ด้านล่างนะคะว่าอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรนะคะเป็นการแปลความหมายนะคะจากคำที่ใช้เป็นต้นนะคะเขาเรียกว่าเชิงอรรถ ถัดมาค่ะถัดมานะคะเป็น insert caption นะคะ insert caption นะคะเช่นนะคะ อันนี้ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ insert caption นะคะก็คือการทำบรรณานุกรมนะคะการใส่อ้างอิงนะคะเพื่อที่จะไปทำบรรณานุกรมนะคะเช่นอาจารย์อธิบายเรื่องของจดหมายเวียนนะคะสมมตินะ จดหมายเวียน หมายถึง การสร้าง จดหมาย หลายฉบับ ที่มีเนื้อหาเหมือนกัน แตกต่างกัน ที่ ชื่อที่อยู่ ของ ผู้รับ นะคะสมมุตินะคะตรงนี้นะคะบรรทัดนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ย ไป ใช้นะคะข้อมูลนะคะ ของท่านอื่นนะคะของนักเขียนท่านอื่นเอาไว้นะคะอาจารย์เนี่ยก็จะต้องแทรกอ้างอิงนะคะ ข้อมูลที่อาจารย์ไปใช้ของเขานะคะก็ให้คลิกนะคะที่ insert caption นะคะ จากนั้นเลือกก็เลือก add new source นะคะเป็นการใส่ข้อมูลอ้างอิง ตรงนี้นะคะ type of source เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนะคะของเอกสารที่เราเนี่ยไปอ้างอิงเขานะคะเช่นหนังสือนะคะ งานวิจัยนะคะที่เขียนว่า journal นะคะ journal หรือเป็นการประชุมนะคะทางวิชาการนะคะหรือเขาเรียกว่า conference proceeding นะคะเล่ม conference นะคะเล่มเล่มสรุปนะคะของงานประชุมทางวิชาการ หรือเป็นรายงานนะคะฉบับอื่นๆ แล้วก็จะมีข้อมูลนะคะอีกหลากหลายประเภทนะคะหรือที่นักศึกษาคุ้นเคยนะคะก็คือไปเอามาจากเว็บไซต์นะคะในเว็บไซต์บทความที่มีผู้นะคะมีผู้เขียนนะคะเอาไว้ ในที่นี้นะคะข้อความเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ก็มาจากหนังสือนะคะก็คือให้เลือกเป็น book นะคะ author ก็คือผู้แต่งนะคะผู้แต่งเอกสารฉบับนั้นนะคะ ก็ สามารถนะคะดูได้นะคะจาก เอกสารที่นักศึกษาไปนำมานะคะ คนที่แต่งนะคะก็จะชื่อของอาจารย์นะ ออน ออนอุมา นามสกุลเอก ตาแสง นะ title นะคะ title title ก็คือเนื้อเรื่องนะเนื้อเนื้อเอ่อชื่อเรื่องนะคะ ก็พิมพ์นะคะจดหมาย จดหมายเวียนและ ซองจดหมาย แบบนี้นะคะ ปีนะคะปีที่แต่งนะคะปีของเอกสารนะคะคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมืองนะคะก็ ดูนะคะว่าสำนักพิมพ์เขาอยู่ที่ไหนนะคะ นนทบุรี อ่ะ Publisher คือสำนักพิมพ์นะคะก็พิมพ์ชื่อสำนักพิมพ์ของเขาไปนะคะ I D C นี่นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดโอเค นี่นะคะ รูปแบบนะคะของการอ้างอิงเนี่ยก็จะมีที่ใช้งานกันนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะคะก็คือการอ้างอิงแบบตัวเลขนะคะก็คือใส่เลขแบบนี้นะคะกับอีกแบบหนึ่งนะคะให้เราเลือกที่สไตล์ตรงนี้นะตอนนี้เนี่ยเลือกเป็น I triple E นะคะก็เลยแสดงเป็นตัวเลขเลขอ้างอิงนะคะเป็นเลขเลขอ้างอิง อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือ เอ พี เอ นะคะอันนี้เนี่ยมันก็จะแสดงเป็นนามปีนะคะก็คือนามนามก็คือชื่อผู้แต่งนะคะแล้วก็ปีคือปีที่มีการแต่งนะคะแต่งหนังสือแต่งบทความนั้นๆขึ้นนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็น insert นะคะ citation ถัดมาค่ะ ลำดับถัดมานะคะกรณีที่เราเนี่ยต้องการสร้างเป็นบรรณานุกรมนะคะบรรณานุกรม บรรณานุกรมนะคะจะเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เราเนี่ยทำเอกสารรายงานเสร็จสิ้นแล้วนะคะมีการแทรกแหล่งข้อมูลอ้างอิงต่างๆนะคะ ในเอกสารในรูปเล่มรายงานนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มเติมความน่าเชื่อถือให้กับเอกสารของเรานะคะแล้วก็นะคะ จะทำให้เอกสารของเราเนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือนะคะมากขึ้นนะคะเราก็จะต้องแทรกบรรณานุกรมแล้วก็อ้างอิงลงไปในเอกสารด้วยเสมอนะคะ อ่ะบรรณานุกรมค่ะวิธีการสร้างบรรณานุกรมนะคะหลังจากที่เราใส่อ้างอิงนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา อ้างอิงตรงนี้นะคะก็จะถูกแปลงนะคะไปเป็นบรรณานุกรมแบบอัตโนมัติให้เลยนะคะวิธีการนะคะก็คือให้เราเลือก citation and bibliography นะคะกลุ่มคำสั่งนี้เหมือนเดิม แล้วก็เลือกนะคะเจ้าตัว bibliography ตรงนี้นะคะ bibliography ตรงนี้ค่ะนี่แหละคือตัวบรรณานุกรมนะคะที่เป็นบรรณานุกรมแบบอัตโนมัตินะคะอ่ะลองคลิกอันแรกปุ๊บนี่นะคะจะเห็นว่าข้อมูลนะคะที่เราแทรกเข้าไปนะคะจากอ้างอิงเนี่ยก็จะมาปรากฏตรงนี้นะคะมันก็จะกลายเป็นบรรณานุกรมนะคะแบบอัตโนมัติให้เลยนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องพิมพ์ข้อความอะไรลงไปเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็จะทำให้สะดวกนะคะต่อการใช้งานนะคะในการจัดทำรูปเล่มรายงานงานวิจัยนะคะเอ่ออะไรพวกนี้นะคะมากขึ้น ถัดมาค่ะ insert caption นะคะ insert caption เป็นการใส่คำอธิบายนะคะของรูปภาพนะคะแล้วก็นำไปสร้างนะคะเป็นสารบัญนะคะเป็นสารบัญรูปนะคะหรือสารบัญตารางนะคะอ่ะอันนี้นะคะก็ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เราก็ insert รูปก่อนนะคะ ไปที่เมนู insert จากนั้นก็แทรกรูปลงมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอปรับขนาดสัก แปดเซนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ชื่อภาพนะคะใส่ชื่อภาพภาพเรานะคะก็ ในเอกสารรายงานนะคะเขาก็จะมีแพทเทิร์นนะคะในการเขียนชื่อรูปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะเขาจะใส่เป็นภาพที่ใช่ไหมคะแล้วก็ตามด้วยชื่อรูปรูปนี้นะคะชื่อจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศและคอมพิวเตอร์นะคะอาจารย์ก็เลือกที่ insert caption ค่ะ จากนั้นเลือก new label ค่ะ พิมพ์ข้อความค่ะพิมพ์ชื่อภาพนะคะ ใส่คำอธิบายภาพภาพที่นะคะพิมพ์ภาพที่แค่นี้นะคะจากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าภาพที่ก็จะปรากฏขึ้นค่ะจากนั้นเนี่ยก็พิมพ์นะคะพิมพ์ชื่อรูปถัดไปได้เลยนะคะจริยธรรม ในการใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ และ คอมพิวเตอร์ อ่ะ นี่นะคะ เราใส่นะคะ insert caption นะคะ เพื่อใส่คำอธิบายภาพนะคะ อ่ะ แล้วก็จัดรูปแบบนะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลาง ลำดับถัดมาค่ะ ถ้าหากว่าต้องการที่จะสร้างเป็นสารบัญภาพ ดูนะ อาจารย์พิมพ์หัวเรื่องเฉยๆนะคะ สารบัญภาพ แล้วก็กด enter ลงมา เราต้องการที่จะสร้างเป็นสารบัญภาพ คล้ายๆกับสารบัญข้อความนะคะ ที่ทำนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่คือสารบัญข้อความ ถัดมาจะเป็นสารบัญภาพนะคะ สารบัญภาพก็คือเอาชื่อภาพทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในเอกสารของเราเนี่ยมาแสดงนะคะ เราก็เลือกนะคะ ไปที่กลุ่มคำสั่ง caption นะคะ แล้วก็เลือก insert table of figure คลิกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกนะคะ เลือกที่ caption label นะคะ เมื่อกี้เราเลือกนะคะ เราเราสร้างนะคะคำว่าภาพที่ แล้วก็คลิกที่ภาพที่นะคะ แล้วก็คลิกโอเค นี่ค่ะ มันก็จะกลายเป็นสารบัญภาพให้โดยอัตโนมัตินะคะ อ่ะ ก็ชื่อก็ตรงกันนะคะ กับสิ่งที่เราสร้างเอาไว้นะคะ แล้วก็เอ่อมันจะจัดนะคะ ใส่เลขหน้าให้โดยอัตโนมัติด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะคือการสร้างนะคะสารบัญภาพแล้วก็การใส่คำอธิบายภาพ โดยใช้คำสั่ง insert caption นะคะ ส่วนสารบัญภาพเราใช้คำสั่ง insert table of figure นะคะ อ่ะ ก็นะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่หลักๆนะคะ ที่เรามีการใช้งานกันเป็นประจำนะคะสำหรับกลุ่มคำสั่งกลุ่มแท็บ reference นะคะ หรือว่าแท็บอ้างอิงนะคะ แล้วก็คำสั่งต่างๆนะคะ ที่อยู่ในตัวแท็บนะคะ reference นี้นะคะ ที่มีการใช้งานบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ หวังว่านักศึกษาคงจะไปประยุกต์ใช้นะคะ ในรูปเล่มรายงานนะคะ ใน เรื่องของการทำนะคะ โปรเจกต์จบนะคะ หรือว่าการทำรายงานงานวิจัยนะคะ ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ในต่อๆไปนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับกลุ่มคำสั่งนะคะ ที่เรียกว่ากลุ่มคำสั่งอ้างอิงนะคะ หรือว่า reference นะคะ ขอบคุณค่ะ